พี่น้องครับ พ้อหมาจรอีกแล้วครับ น้องแล่นมาแต่ไสก็บ่จักครับ ก็เลยสิเทอาหารให้ครับ มาเร็วลูกมา มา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 พ่อเทอาหารให้มาลูกมา นี่เดี๋ยวน้องกำลังแล่นตามมาครับ ดีที่น้องรู้จักความนะครับบ่ย้านคนพร้อม พี่น้องบังเอิญมาเจอผมพอดี มาเร็วลูก อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ มาเร็วนะ มาพ้อน้องพอดีก็เลยสิเทหัวอาหารให้ อยู่ไสล่ะหัวอาหารเพิ่นบัดนี้ โอ้ย พู้นนี่ หัวอาหารนั่นนี่ครับพี่น้อง ก็เลยจะเทแบ่งให้น้องกินนะครับ มาเร็วลูกมา มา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  น้องก็ท่ากินอยู่เด้อครับนั่นเด้ โอ้ย มาแต่ไสน้อลูกเอ้ย นี่ครับพี่น้อง น้องเป็นหมาจรนะครับนี่เด้ แกว่งหางดิกๆอยู่ ก็เลยสิเทอาหารให้นะครับ เทอาหารให้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตวาง เขาหากินเองบ่เป็นนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้แบ่งปันให้เขานะครับพี่น้อง อย่างน้อยๆเราก็ได้แบ่งปันให้เขา อ่ะลูกอ่ะอ่ะเร็วๆอันนี้ อ่ะอ่ะบ่ต้องย้านบ่ต้องย้านอ่ะกินเลยกินเลยลูกกินเลยนะครับ นี่น้องก็กินแล้วครับอันนี้ โอ้ย น้อง ดีที่น้องบ่บ่ย้านคนปานใดนะครับ น้องมาตัวเดียวพอดีไปกินข้าวมาก็เลยอั่น ย่างมามาพ้อพอดีครับพี่น้อง ก็เลยเอิ้นมา น้องก็นำมาอยู่เดะ แล่นนำมา แล่นนำก้นมานะครับ บังเอิญบังเอิญลูก นี่ โอ้ย สงสัยสิหิวพี่น้องเบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง สงสัยสิหิวเนาะ เบิ่ง โอ้ย เอากินกินลูกอิ่มบ่ล่ะ อิ่มบ่ลูก ถ้าบ่อิ่มก็เดี๋ยวสิเทให้อีก บ่ทันเทหลายเพราะว่าย้านบางตัวก็กินบ่เป็น ย้านน้องกินบ่เป็นนะครับ เพราะว่าย้านน้องกินบ่เป็น นี่อิ่มแล้ว บางตัวก็กินบ่เป็นน่ะติดคอแล้วบัดนี้น่ะ เห็นบ่ โอ้ย ลูกติดคอบ่ลูก ค่อยค่อยกินลูกบ่ต้องฟ้าว ค่อยกินลูกค่อยค่อยกิน แต่สิให้เบิ่งน้องกินครับ นี่ครับเบิ่งน้องกินเดี๋ยว โอ้ย สงสัยสิหิวเด้พี่น้องเบิ่งกินเบิดเลยนี่ เบิ่ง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  สงสัยสิหิวเติบอยู่เดี๋ยวสิเทให้น้องอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้น้องกินหมดก่อนนะครับ จะเทให้อีก จะให้กินให้อิ่มเลยนะครับ โอ้ เบิดอีหลีว่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเทให้อีก เดี๋ยวสิเทให้อีก อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเทให้อีกลูก อะ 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 กินให้อิ่มเด้อ กินให้อิ่มเด้อลูก เลย กินเลย กินเลย กินเลยลูก อะ นะครับ พี่น้อง กินให้อิ่มเลยนะครับ เพราะว่ามื้อหนึ่งของเขาอาจจะอยู่ได้หลายวันเลยนะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีคนให้น้องก็หากินเองบ่เป็นคือคนนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งไปไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้กินอาหารหรือเปล่า แล่นไปหาอาหารก็จักยามใดสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ แล่นไปบางคนอาจจะไม่ได้ชอบหมาหรือว่าอาจสิบ่ได้ใจบุญ อาจสิ อาจจะตีน้องก็ได้นะครับ กลัวน้อง บางเทื่อน้องอาจสิถูกตีก็ได้ เพราะว่าบางคนเขาก็บ่ได้ บ่ได้รักหมานะครับ อันนี้ก็บ่ได้ บ่ได้ว่าผู้ใดนะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบนะครับ การที่น้องไปแล่นหาอาหารนำบ้านหรือว่าน้องอาจจะไปคุ้ยขยะก็บ่รู้ว่าสิได้กินบ่นะครับ น้องอาจจะอยู่ได้หลายมื้ออยู่นะครับ เบิ่งน้องก็หวาดระแวง เพราะน้องเป็นหมาจร อาจสิหวาดระแวง อืม กินกินกินลูกกิน กินเลย มีน้ำบ่ล่ะ กินให้อิ่มเด้อลูก โอ๊ย อาจสิเป็นแม่ลูกอ่อนซ้ำเดะนี่พี่น้องเบิ่งนมติล่ะ น่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ เจออยู่ไสกะแล่นเอาอาหารให้ครับ ตักอาหารให้ เพราะว่าชีวิตเขาก็จักสิไปหากินอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ อืม สงสัยสิอิ่มแล้วมั้งบาดนี้ พอดีมาเจอน้องพอดีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดถูกใจหรือว่าผู้ใดเป็นคนที่รักหมาก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องได้บุญนำกันครับ เอ้า นี่อิ่มแล้วอีหลีว่า ไปแล้วครับ